กราบสวัสดีครับ คนนิยมเช่าพระนะครับ วันนี้จะมารีวิวพระรุ่นอะไรนะครับ ก็จะรวมเลยนะครับว่าผมได้มาไปปิดเขามานะครับ ก็นิดหน่อยก็นี่นะครับ เป็นรุ่นนี้นะ อันนี้เนื้อนวะนะครับ มหาอุดมหาลาภ100 ปีนะครับ นี่ครับ100 ปีหลวงพ่อพัดเนาะ อันนี้เนื้อนวะนะครับ ตอนนี้กำลังแรงนะครับกำลังก็ราคาก็กำลังขึ้นเกือบทุกวันเนาะ อันนี้แบ็คนะครับ แบ็คนี้ก็สวยงามนะครับ ผมบอกเลย นี่ครับ นี่ สวยงามนะครับ ลงยา <coughs> ยักษ์นะครับ เลข 16 ครับ ไปปิดไปขอแบ่งพี่ท่านหนึ่งมานะครับ ก็ราคาขึ้นทุกวันนะ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่านิ่งหรือยังนะครับ ก็มาให้ชมนะครับ ว่าเหรียญสวยนะ อันนี้เป็นกระไหล่ทองนะครับ ตอนแรกรีวิวไปแล้วนะครับ แต่เป็นเหรียญลงยาแดงถ้าจำไม่ผิดเนาะ นี่ครับ รายการนี้นะ น่าจะรายการนี้เนาะ นี่ครับ รายการนี้นะครับ รีวิวไปแล้วครับ 1,100 นะครับ ตอนนี้ 1,100 แล้วนะ ตอนนี้ประมาณนะครับ ขั้นต่ำนะ ประมาณ 1,100 ครับ ถ้าใครได้ต่ำกว่านั้นก็ยินดีด้วยนะครับผม นี่ครับ เหรียญสวยนะครับ ผมเก็บมา นี่เป็นเนื้อ นี่ครับ อันนี้น่าจะรีวิวไปแล้วล่ะ ให้ชมนะครับ มา อันนี้มีพระรุ่นอะไรมั่งนะครับ ก็จะมาให้ชมคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นยาน้ำเงินนะครับ ยังไม่ได้รีวิวเนาะ รายการที่ 12 นะครับ ไอ้ยาแดงรายการที่ 11 นะครับ นี่ครับ ใครชอบเหรียญแบบไหนก็หาเอานะครับ หาเอานะครับ อันนี้ได้โค้ด 892 ครับ รวมได้ 19 เหรียญสวยนะครับ นี่ครับ พันกว่าแล้วนะครับ 1,100 นะ รายการที่ 11 12 นะครับ ก็หาเช่ากันครับ ก็บางคนก็ปล่อยได้ราคา บางคนก็นะครับ ก็ราคาขึ้นมั่ง วันนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งนะครับ รายการที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวขอแกะกัน ลุ้นเลขเองนะครับ เป็นรายการจองนะครับ ก็ไปแบ่งที่เขามาเนาะ นี่ครับ นี่นะครับ รายการจอง นี่ครับ 3K นะครับ เป็นเนื้อ 3K รายการที่ 14 นะครับ นี่ครับ 3K เดี๋ยวเรามาแกะชมกันเลย ไม่ต้องรอ มาลุ้นเลขกันครับ เลขสวยหรือเปล่า วันนี้วันที่ 9 ด้วย เลข 9 จะมีไหมครับ ดูก่อน แกะ อ๋อหลุดเลย ฝาหลุดเลย นี่ครับผมชอบยาเขียวเนาะโบก็สวยนะครับโบ ลงยาสวยมากคุยพื้นนะครับ นี่ครับ ลงยาแดงนะครับ เลขอะไรครับ629โอ้โหมีเลข9จริงๆด้วย นี่ครับลงยาแดงดูยักษ์ครับ เขี้ยวยักษ์ สวยงามนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามรุ่นนี้นะ เหรียญที่สวยจริงๆก็ เอามา ให้ชมรุ่นนี้นะ ก็เดี๋ยวจะมี ผมไปสั่งปิดอะไรมาอีกเดี๋ยวมาให้ชมนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะปิดหัวก่อน ก็เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับหาเก็บกันนะครับรุ่นนี้ ก็ มีราคาอยู่นะครับตอนนี้ก็ เนื้อ 2K 3K ก็700-800แล้วนะ เรามาแกะ อันนี้ก่อนนะครับ ผมไปตามเก็บมาครับองค์ละ200 300ผมตามเก็บเพราะว่ามีคนให้หาให้นะครับก็ผมก็หาให้200 300ผมเอาก็20 บาท30 บาท50 บาท100แล้วแต่นะครับแล้วแต่จังหวะได้นะครับว่าได้เยอะนะ ได้น้อยนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ปลุกเสกดีนะ ปลุกเสกดีใช้ได้เลยนะครับ4 วาระนะครับผมจำไม่ผิดอันนี้ น่าจะเป็นกระไหล่ทองมั้งเนี่ย โค้ดอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้โหกรรมการด้วยนะครับนี่ครับเห็นไหมเหรียญกรรมการครับ466นะครับเลขโค้ดสวยครับ466สวยครับหน้ากากเงินว่าไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นหน้ากากเงินนะครับ จมูกร้อยไหมครับจมูกร้อยเนาะเหรียญสวยครับ นี่ครับผมก็หาเก็บ เหรียญ แบบนี้นะครับ เป็นหลังท้าวเวสนะครับ โอ้โหสวยงามจริงครับเหรียญสวยครับกรรมการด้วยนะครับเหรียญนี้ สวยงามครับ มาดูอีกเหรียญ นี่เป็นน่าจะเป็นทองแดงเนาะ769นะครับ769นี่ครับทองแดง ทองแดงลงยาดำขอบแดงนะครับ นี่ครับปิดมา เก็บครับขึ้นคอได้นะครับรุ่นนี้ปลุกเสกดีนะครับมหามงคลบารมี99ครับ แล้วอีกรุ่นที่ ตอนแรกๆแรงมากครับรุ่นนี้ลุ้นเกือบพันนะเป็นพันนะครับ นี่ครับ โอ้โห ยาแดงสุดอยู่แล้วครับขอบแดงนะครับเนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์เนาะ เนื้อทองระฆังมั้งครับตอกระฆังนะครับ175นะครับ สวยงามครับซีนแตกเอาออกมาดูเลย นี่ครับ ยันสวยนะครับ นี่ โอ้โห โชคมหาทรัพย์นะครับ เหรียญสวยครับ ขั้นต่ำนี้น่าจะเป็น500หรือ400นะครับตอนนี้นะแต่ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ผมเจอท่านหนึ่งเขาแบ่งกันผมมานะ ราคาก็ พอได้อยู่นะครับก็เก็บ จมูกสวยนะครับดูครับ จมูกสวย จมูกร้อยนะครับ นี่ครับสวยครับยันสวย นี่ เดี๋ยวไปดูอีกตั้งนะครับอันนี้รวมเลย ตอนแรกว่าจะมารีวิว มหาอุดเฮ้ยมหาลาภมหาอุดนะครับ ก็ นี่อีก แกะเลยครับยาวหน่อยนะครับคลิปนี้7 นาทีแล้ว ก็ รอกัน ดูนะครับเหรียญที่สวยนะผมตามเก็บมาเหรียญที่สวยนะครับ มาเปิดลุ้นกัน ได้อะไรครับ โอ้โหนี่ครับ เนื้อมหาชนวนหน้ากากทองทิพย์นะครับ เป็นมหาอุดนะครับ มหาอุดโอ้โหเป็นไงครับยัน มหาอุด99นะครับ เลขโค้ด62มั้งครับเนี่ย62 62ครับรวมกันได้8เนาะ นี่ครับข้างหลัง โหเหรียญสวยจริงๆครับเหรียญสวยครับผมเพิ่งมีนะครับเนี่ย ผมไป ตามเก็บมานะครับ นี่ครับ เหรียญสวยจริงครับสวย นี่ครับ โอ้โห หน้ากากทองทิพย์นะครับ มีกลุ่มมีก้อนเล่นนะครับมหาอุด เป็นน่าจะเป็นกลุ่ม5แชะนะครับ5แชะของหลวงพ่อพัดเนาะ แล้วก็อีกอันครับมหาอุดเหมือนกัน แกะยากจังกล่องนี้ดีแน่เลย <laughs> รู้อยู่แล้วครับโอ้โหนี่ครับเป็นไงครับ เนื้อ อะไรเอ่ยน่าจะเป็นอาบาก้าวะครับ นะ โอ้โหสวยจริง ดูจมูก จมูกแตะเนี่ยจมูกร้อยนะครับจมูกสวยอยู่ครับ นี่ครับมหาอุด99ดูข้างหลังครับแล้วนี่โค้ดอยู่ข้างหลังเนาะถ้าเป็นลงยาข้างหลังโค้ดให้เขาลงยาข้างหน้าโค้ดจะอยู่ข้างหลัง หรือยังไงครับหรือเหรียญมันต่างกันตรงไหนเดี๋ยว ดูอีกเหรียญนะ โอ้น่าจะใช่นะครับถ้าลงยาหน้าโค้ดจะอยู่ข้างหลังนะครับ <coughs> นี่ครับสวยงามครับ น่าจะเป็นอาปาก้านะครับลงยาลายธงชาตินะครับ สวยครับเป็นเม็ดเป็นสายฝนขึ้นเห็นไหม ขึ้นนะครับขึ้นลงขึ้นลง สวยครับเหรียญของแท้นะครับ นี่ครับ สวยงามครับ เก็บนะครับเก็บ ตามเก็บมาจนได้ครับก็อีกเหรียญหนึ่งครับ นี่ครับ หลวงปู่บุญมาครับ5แชะ นี่ครับลายธงชาติครับ โอ้โห นี่ครับสวยงามนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นหน้ากากทองทิพย์เนาะ นี่ครับเลขโค้ด ผมเห็นเลขโค้ดผมเลยปิดมานะ18รวมกันใน9นะครับ สวยงามครับ นี่ครับ สำนักสงฆ์ เขาแก้วทองนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะสายเหนียวต้องมีนะครับนี่ครับ นี่นะครับหลวงปู่มานะครับสายเหนียว ครับผมขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะก็ไม่มีพระอะไรนี่เพิ่งได้มาใหม่นะครับ10 นาทีละ นี่ก็ ลงยาดำนะครับ ลงยาดำ รุ่นอะไรอะ มหาทรัพย์ทวีพูน ทวีพูนนะครับ เลขโค้ด11นะครับอันเนี้ย นี่ครับ11นะ ก็เป็นเหรียญอาปาก้านะครับ ตรงนี้มีไม่ใช่ตำหนินะครับเป็นปั๊มที่แบบปั๊มไม่ขาดเนาะ น่าจะเป็นขอบไหนนะ ขอบเหรียญนะ หายไปแล้ว นี่นะครับ นี่ปั๊มไม่ขาด มีตำหนินิดนึงนะครับก็เก็บได้นะครับ เป็นเนื้อที่ผสม ยังอาจจะไม่ละลายรวมกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ใครสนใจรุ่นไหนหรือว่าอะไรให้ผมตามหาให้หรือว่าอะไรทักแชทมาบอกได้นะครับก็มีพระอยู่ประมาณหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวขยับกล้องนี่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะวันนี้เนาะ ก็มีแต่เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับถ้ามีพระรุ่นไหนที่มาใหม่หรือว่าพระที่น่าเล่นน่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมจะมารีวิวให้ฟัง อีกครั้งนะครับ ก็เป็นเหรียญ ฝากด้วยนะครับเนี่ย ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับ ผู้สร้างนะ แต่เหรียญสวยจริงครับเหรียญสวย ยอมรับขอบคุณครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับผม